วันแรกของนักบอลอาชีพนะครับผมนะเอ้ยมามือแรกอุ้ยใครเตะอัดกูวะเฮ้ยเตะอัดกูเอ้ยกูล้มเลยโอ้ว่าสิแอคสาวสักหน่อยโอ้ยหางไว้ล้มจ้อยเฮ้ยกรรมการไม่ให้ใบแดงใบเหลืองกูทำไมกูทำอะไรผิด ไม่ได้ทำอย่างผิดนะ มื้อนี้มาเป็นดีเจวู้ฮู้คนมวนเลยเย้เอาเฮ้ย มันคือดับแล้วสูมันเป็นหยังกูแหงบ้านนอกอยู่ไอ้ยกูตกใจเบิดหาม อยู่มันก็ระเบิดขึ้นมาเฮ้ยมันเป็นหยังมันเป็นหยังเฮ้ย มันเป็นหยังสูอยู่กับระเบิด วันนี้มารีวิวชีสเค้กนะครับผมนะเอ้ยโอ้ยยืดยืดเฮ้ยเฮ้ยยืดยืดชีสจริงชีสจริงมันคือยืดนะสูมันคือยืดนะสูเฮ้ยโอ้โหยืดเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โห ชีสเค้กเป็นชีสเค้กจริงเว้ยโอ้โหยืดขนาดนี้ลำไส้กูอุดตัน ผมยกดัมเบล 20 กิโลด้วยมือข้างเดียวเป็นไงเฮ้ยไปดูกันมาเริ่มจากอืดอืดมาแม่งเอ้ยโอ้แขนกูบวมแล้วแขนกูบวมแล้วโอ้แขนกูแตกแล้วโอ้แขนกูขาดไปแล้วตายแล้วโอ้ยมันหนักหนักโคตรหนักโคเฮ้ย ปลาทอดกับข้าวเหนียวผสมกันจะได้อะไรไปดูเฮ้ยนี่มาผสมมาแล้วก็โคเลโคเลโคเลเปิดออกมาเป็นช้างเฮ้ยมันเป็นช้างได้อย่างไร ช้างคริสต์มาสช้างกับคริสต์มาสเฮ้ยช้างจิ๋วด้วยนะเออมาสิเออว่าแต่จะจับช้างกินไหมเนี่ยมือนี่มาเป็นซานตาคลอสมือแรกนะครับผมนะเอ้ยมาหอดกับโอ๊ยเขาบ่ได้ตกพุ่งติดเอาของกันมาวางให้บ้านนี้นะกันเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยบ่เกี่ยวข่อยบ่เกี่ยวข่อยไปแล้วเว้ยข่อยบ่เกี่ยวเด้อ ข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้อไผเฮ็ดบ่รู้
รู้สึกอยากได้แขนใหม่จังเลย นี่พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มนั่นแหละ
ครับครับครับพี่ครับครับครับผม
มองอยู่นั่นแหละ เออ
วางไหนเฮ้ย
คือมีขอร้องหน่อยวะ
เว้าได้ไงเฮ้ย
อยากได้แขนใหม่อ่ะ เออเนี่ยอยากได้แขนใหม่เมื่อนี้แขนเก่ามันเปราะไปนิดนึงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีชีวิตได้ไหนเฮ้ยหัว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยหนุ่มไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว วันนี้มาขับสามล้อนะครับผมนะเฮ้ยมาดูว่าอะไรปนๆเฮ้ยเฮ้ยเขาซอกเขาซอกอะไรโอ้ยโทษโทษไอ้โทษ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 ที่โทษที่โอ้ยเมื่อกี้เอาไหมเอาไหมเมื่อกี้เอ้ามาเจอทางตันอีกออกจากตลาดแล้วมาเจอทางตันอีกเฮ้ยหาทางซอยค่อยเน่เฮ้ยทำงานสบายใจจังทำงานละลาละลาโอเคทำงานเสร็จแล้วห้ามเหยียบนะเฮ้ยแต่เอ้า มันทิมไอติมทำไมอุ้ยเอ้าน้ำเฮียอีกโอ้ยชีวิตกู ไม่เป็นพนักงานมือแรกก็โดนเลยมาซื้อรถหรูมือแรกเลยจ้ะเฮ้ยนี่รถหรูแล้วเฮ้ยเฮ้ยรถดูดรถดูดรถดูดเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยระบบยังมีระบบยังสูงมันคือขยับเองมันคือขยับเองโอ้โห มาซื้อรถครั้งแรกกูโดนเลยวันเนี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย มือนี่สิมาลากรถ10 ล้อโซ่เป็นยังไง โอ้ยมันคือแน่นนะสูมันคือแน่นแท้เออกระดูกกูหักแล้วมั้งนี่โอ้ยกระดูกหักเบิดแล้วโอ้ยตายตายตายโอ้โหหลังเออกดไลค์ให้แน่นะครับกดไลค์กดไลค์โอ้ยเกือบแตก หาเรามากินมาเป็นพนักงานรถไฟวันแรกเอ้ยนี่กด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 อะไรเฮ้ยมันคือเร็วสูมันคือเร็วนะเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่จังไหนมันคือเร็วนะสูเฮ้ยมันเร็วเกินไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่จังไหนอยู่จังไหนกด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 อันนี้คือเบรกวะเฮ้ยสูซอยเนี้ยซอยเนี้ยซอยเนี้ยอยู่จังไหนคอมเมนต์มาให้เนี้ยเฮ้ยมาเป็นช่างซ่อมมือแรกนะครับผมนะเอ้ยเนี่ยเปิดมาเอาเฮ้ยยังรุดออกมาแล้วสูอุ้ยสิบหายแล้วอุ้ยในหน้าจอมันคือเงื่องจังสิเฮ้ยโอเคใส่ได้ก็โอเคแล้วเออเนาะถือว่าดีเนาะดีว่ะทุกคนใส่ได้ก็ดีแล้วเอาละมื้อนี้สิเอาเงินกับถุงเท้าผสมกันสิเป็นยังไงเปิดออกมา ตำตาดาแดมตำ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 นี่ไงได้ลูกเจี๊ยบไงเฮ้ยเป็นไงโดนหลอกดิเฮ้ยคาดไม่ถึงสิไอ้พวกคนดูฮ่าฮ่ากดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ร้านน้ำส้มวันแรกเปิดทำการเฮ้ยมาวันแรกก็เอาเฮ้ยมาหลังน้ำส้มไปเน่าตามเต้าตาแล้วก็เฮ้ยใครมาลอยไปเมื่อกี้นี่ยังวะหมู่บ้านแถวนี้เป็นยังวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแมวมาตาใส่อีกแมวไผ่ละสูลูกไผ่
เอาคืนไปเลย
มือแรกมือแรกมือแรกโอเคเป็นโอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยลูกค้าครับนี่ครับลูกค้ากาแฟนะครับเนี่ยแล้วก็ใส่ฟองนมโอ้ยเฮ้ยฟองนมมันหล่นนะสูเฮ้ยให้ไหนละสูเฮ้ยเดี๋ยวเป็นไอติมแล้วเนี่ยเฮ้ยสูให้ยังไหนมันตรงยังไหนครับเนี่ย เฮ้ยนี่แซ่บปะครับลูกค้ามาจะมาสอนคณิตนะวันนี้เอ้ยเป็นไดนักเรียนโอเคมาเปิดสไลด์กันติ้วเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเป็ดมาตะใส่ละสูเฮ้ยสายเป็นหยังสายเป็นหยังเฮ้ยสูมหาลัยเป็นหยังเนี่ยโอเคนะนี่มาอ่านหนังสือนะแต่ว่าหนังสือนี่เป็นหนังสือการ์ตูนนะนี่เซลยังไปสอนนักเรียนมาเนี่ย มื้อนี้เจ็บแข้วเลยมาเฮ็ดแข้วนะเฮ้ยมาพร้อมแล้วหมอพร้อมแล้วหมอมาเลยมาเลยหมอมันฟ้องเยอะไปหมอเบิ่งก่อนหมอโอ้ยฟ้องเยอะไปอ่ะนี่ฟันขาวเฮ้ยหมอมันขาวเกินไปหรือเปล่าเนี่ยมันเหลื่อมเลยเนี่ยหมอเฮ็ดยังไงนี่ ไก่น่องนี่ถ้าทอดไปเรื่อยๆมันสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะเอ้ยนี่ไงตู้โอ้ยมันระเบิดใส่หน้ากูนี่มันใหญ่แล้วนี่ใหญ่เบ้าใหญ่เบ้าเป็นไงเป็นไงโคตรใหญ่นึกว่าขาอะไรขาช้างนี่กินโซ่เฮ้ยนี่มันขาช้างว่ามันขาไก่ วัวหนึ่งเรียกว่าสองพบโจรเข้ามาในห้างนะผมนะเฮ้ยตามไปตามไปตามไปตามมาแต่ว่าจะเอ้าโคตรเต้นไหนๆก็ไหนๆละมากูเต้นบ้างเฮ้ยจ้าจ้าดุมปะจาเลดุมปะจาเลดุมปะจาเลปะจาเลเอาเฮ้ยโจรกูไปใส่เฮ้ยเดี๋ยว มาเที่ยวประเทศอังกฤษวู้มาโอเครถจอดจอดรถจอดโอเคมาโอเคกินเบียร์นี่เรามากินเบียร์นี่อย่างเงี้ยมาเฮ้ยเราก็เจอทหารเอ้าเดี๋ยวทหารกดเซลฟี่กูเอ้าชิบหายแล้วกูจะโดนเขาเจ้าตีปะเนี่ย มาฝากเงิน1 ล้านนะครับผมนะเดี๋ยวมันเป็นเชชูลูกค้าเอาเดี๋ยวเอาข้างหมูเดี๋ยวมันคือข้างหมูเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันไม่แก้แบงกาโม่ได้ไงเอ้า เหี้ยธนาคารอย่างนี้สูธนาคารอย่างมีแบงกาโม่เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูเป็น ATM เดี๋ยวเฮ้ยเอากูออกไปเฮ้ยเดี๋ยวกูเป็น ATM เมื่อนี้สิมาตำปูปลาร้าตำนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวมันมีคนขึ้นได้ยังไงล่ะเฮ้ยยังวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มันมีพาสปอร์ตได้ยังไงเฮ้ยตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวกูมาสนามบินได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวอะไรวะตำส้มตำอยู่ก็ได้เที่ยวเฮ้ย เอาเรามาทำบุญปีใหม่นะวันนี้โอเคนะสาธุขอให้เป็นปีที่ดีนะเจ้ยทุกคนเอ้ยเดี๋ยววาร์ปมาไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ผมมางานวัดผมมาอยู่งานวัดได้ยังไงครับเนี่ยโอ้ยอนุโมทนาสาธุขอไปเล่นอะไรก่อนละครับมาเล่นรถไฟเหาะนะครับวันนี้เฮ้ยมาว้ายว้ายสูใส่แน่ซอยแน่ว้าว้าว้าโอ้โหคนแรงคนแรงแรงแรงเดี๋ยวแรงแรงมันคนเดียวนั่นแหละ แรงอะไรเนี่ยนี่มันรถของเล่นบอกให้กล้วยสางเอราวัณนี่เอาไปเลยเอาไปกินเอาไปกินนี่กินบ่กินบ่เดี๋ยวบ่ได้ให้เอาหมวกกูให้เอากล้วยบ่ได้ให้เอาหมวกโอ้ยสร้างนี่ เออ อีหยังวะ ให้กินดีๆ บ่กิน บักอันนี้ เอาละ มื้อนี้มากินชาบูนะครับผมนะ เอ้ย วันหยุดนะครับผมนะ เอ้ย กำลังแซ่บๆ เลย เห็นบ่นี่ เฮ้ย ลูกชิ้นเป็นตอนเป็นตอน นี่ โคตรน่ากินเลย นี่ กดมา อ้าว เฮ้ย กูอยู่หม่องทำงาน เดี๋ยว กูฝันไปเลยนี่ เฮ้ย นี่เป็นแค่ความฝันเลยนี่ โห กลับมาที่ทำงาน เฮ้ย เดี๋ยวนะ นกหยังมันคือใหญ่แท้สู เฮ้ย เดี๋ยว เกิดหยังขึ้น เฮ้ย เต่า เต่าขี่สเก็ตบอร์ด เฮ้ย มีปลาลอย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มีฮอดยีราฟ มีฮอดหมู เอ้า เวรกรรมแล้ว กูเจอหยังครับเนี่ย เออ มาตามกูมาฮอดบ้านเลย สูซอยกูแน่ เออ มื้อนี้มื้อแปลกๆ อีหลีว่ะ เจอแต่เรื่องอะไรอะไรก็ไม่รู้ ลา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  ตกปลามา โอ้ย จะได้แล้ว ได้แล้ว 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 นี่ตกได้แล้ว ได้แตงโม เฮ้ย อิหยังวะ เดี๋ยวนะ แม่นๆ บ่สู เฮ้ย ได้เป็ด เป็ดกับกาบ กูได้แต่ละอย่าง อิหยังมาสู ตกมาโคตรนาน ตกมา 5 ชั่วโมงแล้ว โอ้ ได้แต่ละอย่างกูละงึด เอาละ มาซื้อรถบิ๊กสบายนะครับผมนะ เอ้ย มา โอเค โห รถคันละล้านเลยนะนี่ เฮ้ย มา ขับจังได๋สู มันขับจังได๋ มันขับจังได๋ครับพี่ มันขับจังได๋ เออ นี่แบกไปเลย นี่ผมขับบ่เป็น กูแบกเอาซะเลย นี่แบก แบก เฮ้ย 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 ซอยแน่ ซอยแน่ รถมันคันเร่งค้าง เฮ้ย ซอยแน่